นางสาวภัทราพรค้ำคูณตัวแทนผู้ปลูกดาวเรือง ซึ่งเป็นคนทำสัญญากับแม่ค้าคนกลางชาวจังหวัดกำแพงเพชรและรวบรวมดอกดาวเรืองจากลูกสวนส่งไปให้แต่กลับไม่ได้รับเงินค่าดอกไม้ตามที่ตกลงกันไว้นำหลักฐานพร้อมให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มเติมนะคะโดยอ้างว่าผู้ปลูกดาวเรืองจากหลายพื้นที่ในจังหวัดโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าถูกแม่ค้าคนกลางคนเดียวกันหลอกซื้อดอกดาวเรืองและไม่จ่ายเงินจึงอยากให้ตำรวจเร่งรัดติดตามตัวมาดำเนินคดีแต่ถ้าหากว่ายอมจ่ายเงินค่าดาวเรืองที่ค้างเอาไว้ก็จะถอนแจ้งความเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเองที่เดือดร้อนแต่ว่าลูกสวนที่ตัวเองไปติดต่อรวบรวมดอกดาวเรืองมาส่งขายก็เดือดร้อนเหมือนกัน พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายและเร่งรวบรวมหลักฐานก่อนจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนตามขั้นตอนนะคะ ฝั่งแม่ค้าคนกลางให้ข้อมูลว่าสั่งดอกดาวเรืองจริงโดยว่าจ้างให้ไปขนส่งแล้วก็นำมาส่งที่จังหวัดกำแพงเพชรแต่พอได้รับดอกดาวเรืองแล้วอ้างว่าผิดขนาดค่ะไม่ตรงตามที่สั่งซื้อไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ก็เลยนำไปทิ้งเพราะว่าใช้ไม่ได้ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าได้จ่ายเงินค่าจ้างขนส่งไปแล้วแต่ว่าค่าดอกดาวเรืองนั้นจ่ายให้ไม่ได้เพราะว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันค่ะ